สวัสดีครับ กระผมนายณัฐดนัย สุขสำโรง นักเรียนโรงเรียนรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ได้รับรางวัลคนดีศรีสุรินทร์ประเภทเด็กเยาวชน ประจำปีพุทธศักราช 2566 และในด้านการปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการของกระผมนั้น มีดังนี้ครับ 1. ด้านความพอเพียง กระผมได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน การศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้กระผมเป็นผู้ที่มีความรู้คุณธรรม ส่งผลให้กระผมได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เช่น เยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ผู้มีผลการเรียนยอดเยี่ยม รางวัลทาตีกนก เป็นบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์แก่สังคมไทย 2. ด้านความมีวินัย กระผมนั้นเป็นบุคคลที่ผ่านการเรียนรู้หลักสูตร ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับวินัย ทั้งปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของกลุ่มสังคม และโรงเรียนอยู่เสมอ 3. ด้านความสุจริต กระผมนั้นปฏิบัติตนเป็นนักเรียนที่สุจริตอยู่เสมอ ได้รับรางวัลยกย่องเป็นเด็กดีศรีเมืองแก้ว ด้านความซื่อสัตย์สุจริต เก็บของได้แล้วส่งคืนเจ้าของอย่างต่อเนื่อง 4. ด้านจิตอาสา กระผมนั้นดำรงตนเป็นจิตอาสาที่ดีในทุกๆด้าน ทั้งเป็นนักเรียนผู้มีจิตอาสา ด้านทันตกรรมร่วมกับหน่วยทันตกรรมพระราชทานเคลื่อนที่ และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย 5. ด้านความกตัญญู กระผมนั้นเป็นลูกที่กตัญญูต่อบิดามารดา และเป็นศิษย์ที่กตัญญูต่อครูอาจารย์ ได้รับคัดเลือกให้เป็นลูกกตัญญูเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ในด้านการถ่ายทอดความดีต่อบุคคลอื่นหรือสังคม 1. กระผมเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนรัตนบุรีนำเสนอเรื่องเล่าการดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เนื่องในการประเมินศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 2. กระผมนั้นเป็นแกนนำและตัวแทนนักเรียนโรงเรียนรัตนบุรี ในการไปศึกษาและแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกับชุมชน ในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการพัฒนา 3. กระผมเป็นนักเรียนจิตอาสา ในโครงการพี่สอนน้อง ณ โรงเรียนบ้านทับโพวิทยา อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ โดยได้ถ่ายทอดความรู้แก่น้องๆ ในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน กระผมรู้สึกภูมิใจและดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและสังคม เพื่อการพัฒนาสู่การเป็นพลโลกอย่างยั่งยืน ขอบคุณครับ